สวัสดีครับ ครับเป็นมื้อวันที่1ครับพฤษภาคมพศ2567นะครับเนาะครับเป็น FC ครับมื้อนี้ครับเป็นคลิป FC ที่ FC ทั่วโลกทั่วประเทศครับขอมาถามให้แอดยิ้มตามความฝันของเกที่เพิ่นเป็นแฟนของ เครื่องเกมนะครับสร้างไฟครับที่เป็นเครื่องปั่นไฟครับผมเพิ่นได้โชค2งวดติดงวดนี้เป็นงวดที่3ครับเพิ่นได้โชคแล้วงวดนี้ครับเพิ่นก็ได้นำกองเหย้าพร้อมกับแตกมาเบิดหมู่บ้านครับมื้อนี้ก็ได้ครับมาพร้อมกับคณะกองเหย้าครับพร้อมมาเบิงมาชมบารมีองค์ปู่ชีปะขาวองค์ปู่ตาและองค์ปู่ลี่พร้อมกับแม่ครูหอมหวนนะครับเนาะครับแอดยิ้มมาตามตัวเลขความฝัน ความฝันของเจ้เพิ่นครับว่าเพิ่นสิฝันว่าจังไดหรือว่าอ้ายหรือว่าแฟนเพิ่นฝันครับผมเพิ่นฝันบ่หลังจากปู่ให้แนวทางเพิ่นเพราะว่าเพิ่นได้นำต้นมะขามมาถวายปู่แล้วแอดยิ้มก็ถามว่าคันฝันแล้วครับก็บอกแนวทางให้ FC ในเด้อครับมื้อนี้เพิ่นก็มาถวายกองเหย้าเนาะครับเนาะพร้อมกับ แตกมาเบิดหมู่บ้านครับก็ว่าได้มื้อนี้ครับแอดยิ้มสิถามเสี่ยเพิ่นกับเจ้เพิ่นว่าครับเพิ่นได้ฝันบ่ปู่ไปเข้าฝันบ่ทุกงวดครับที่เพิ่นมาหาปู่เพิ่นกลับขึ้นไปครับปู่สิไปย้ำตัวเลขให้เพิ่นนะครับเนาะปู่ตาสิไปย้ำตัวเลขให้เพิ่นแต่งวดนี้เป็นจังไดมาจังไดเดี๋ยวแอดยิ้มพาไปติดตามครับเจ้กับเสี่ยเพิ่นว่าเพิ่นสิฝันบ่ปู่สิไปให้แนวทางบ่หลังจากปู่ให้โชคหลังมือเพิ่นนำต้นผ้าป่ามาถวายปู่ครับมื้อนี้เพิ่นมาถวายกองยาวเดี๋ยวแอดยิ้มพาติดตามครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเจ้สวัสดีเสี่ยเพิ่นนะครับเนาะเป็นเสี่ยแล้ว2งวดซ้อนแล้ว
ครับสวัสดีครับ สาธุ
งวดนี้เป็นงวดที่3แล้ว
ครับผม
ครับผมหลังจากงวดเมื่อกี้นี่ได้โชคกับ7997ด้วยเนาะ
ครับผม
ครับปู่ตาประทานโชคให้บัดนี้ครับเพิ่นก็ได้เฮ็ดต้นบักขามมาถวายปู่วันที่ใดครับ
วันที่เท่าไรครับ วันที่
ประมาณวันที่ใดฮะ ที่มาถวายปู่มาจุ
เท่าใดวะ
วันที่24บ่ครับโอ้ประมาณนั้นเนาะครับครับผมแล้วก็เพิ่นให้แอดยิ้มครับหามือถามปู่หามือถวายกองเหย้าให้เพิ่นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมกองเหย้าก็ม่วนดีเนาะครับเนาะก็รอติดตามว่าปู่สิมักบ่ครับแอดยิ้มเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเทื่อนึงแล้วตามตะเก่า2งวดซ้อน2งวดติดๆที่ผ่านมาครับเจ้เพิ่นว่า คันใครมาหาปู่มากราบปู่แล้วครับปู่สิตามไปเข้าฝันครับให้โชคไปย้ำตัวเลขฮอดบ้านว่าซั่น
ครับ
งวดนี้ก็มาติดตามไปพร้อมกับแอดยิ้มว่าเจ้หรืออ้ายเพิ่นสิฝันเนาะครับเนาะหรือว่าตัวเลขเป็นตัวเก่าตัวเดิมครับไปติดตามพร้อมๆกับแอดยิ้มครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีอีกเทื่อนึงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงครับไอ้ผู้ใดเนาะฝันงวดนี้มีคนฝันบ่ปู่ตามไปบอกฮอดบ้านฮอดซองอยู่บ่
ฝันอยู่ครับ แต่บ่ได้ฝันเป็นตัวเลขครับ
โอ้ฝันอยู่แต่ว่าบ่ได้ฝันเป็นตัวเลข
ครับผม
ฝันแนวใดครับเสี่ย
ฝันว่ากลับไปจากที่ว่าหลังจากเฮ็ดต้นบักขามแล้วล่ะครับ
ครับผม
ฝันว่า ซุมที่มานำกันน่ะครับม่วนหลายครับพากันฟ้อนอยู่บ้านครับ
โอ
พากันฟ้อนม่วนหลายว่าซั้น
้ ฝันที่ว่าคนที่มาไอ้นำกันมื้อนั้นน่ะ
มามื้อเฮ็ดต้นบักขามน่ะครับ
เฮ็ดต้นมะขามมานำกันน่ะครับที่ถูกรางวัลได้โชคนำปู่ตาเนาะ
แม่นครับ ครับ
ครับกลับขึ้นไปฝันว่าได้ฟ้อน
แม่นครับฝันว่าฟ้อนคุ้มนั้นฟ้อนเบิดเลยครับ
แสดงว่า ฟ้อนเบิดคุ้มเลย
ม่วนหลายแม่น
อ้าวพี่น้อง
ม่วนคักม่วนแน่ว่าซั้น
อันนี้เป็นความฝันครับอันได้หยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ไปเสียนี่
ครับหยิบอยู่ครับ
หยิบอยู่โอ้ดีใจแล้วครับได้ให้สุขๆมันให้ล้านแตกครับเจ้นี่ก็มั่นใจว่าตัวเลขที่ปู่ให้ไปมื้อนั้น
ครับผม
มั่นใจอยู่จ้ะ
ตัวไหนครับที่ปู่ให้ไปมื้อนั้น
มื้อนั้นปู่ให้770จ้ะ
ปู่ให้70ครับบัดนี้แต่ว่าเจ้บ่ได้ฝันงวดนี้
ฝันแต่ว่าฝันเห็นแต่คนที่เพิ่นตายไปแล้วล่ะจ้ะ
โอ้ฝันเห็นแต่คนที่เพิ่นตาย
กับ แม่นแต่ว่าในความรู้สึกคือจั่งมันสิออกตัวเก่านี่ล่ะ
โอ้แสดง คือจังสิออกตัวเก่าความรู้สึก
แม่น
ครับผม ความรู้สึกคือจังมันสิออกตัวเก่าฝันเห็นแต่คือคนตาย
แม่นจ้ะคนที่ตายไปแล้ว
โอ้ยแสดงว่า เลขตัว70มันแม่นๆแล้วบ่มันตายเข้าหม้อแล้วบ่มันอยู่แล้ว
<laughs> นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ <chuckles> จ้ะ
แสดงมันอยู่แล้ว แล้วอ้ายเพิ่นก็ฝันดีเด้เสียก็ฝันดีเด้ฝันว่าได้ฟ้อนนำกันเบิดคุ้มมือมามื้อนั้นแม่นบ่เสีย
แม่นครับ
ครับโอ
ฝันคัก
้
ฝันว่าซุมมานำกันเฮ็ดต้นบักขามมื้อนั้นล่ะ
ครับ
ฝันกลับคืนเมือแล้วบัดนี้พากันฟ้อนว่าซั้นพากันม่วนหลายดีใจ
โอ้ฟ้อนยกคุ้มเลย
แม่นครับ
พี่น้องผู้ใดสิ
ได้ลอตเตอรี่พา เพิ่นพากันได้ลอตเตอรี่ผู้ละ17ใบว่าซั้น
คนละ17ใบ
แม่น ที่เพิ่นม่วนน่ะ
อ้าว ม่วนๆน่ะ
แม่นครับ ที่ม่วนนำกันที่ฟ้อนนำกันน่ะ ได้ลอตเตอรี่ผู้ละ 17ใบ
โอ้ได้ลอตเตอรี่คนละ 17ใบ
แม่นครับ
อ้าวพี่น้องเอาเด้อครับบาทนี่ ว่า
หลัง
70กับ7 71 7 71ไอ้น้องนี่นำกันเนาะครับ
ครับ หลังจากเฮ็ดต้นบักขามไปแล้ว แล้วก็ไปฝัน
ครับ โอ้แสดงว่าผู้นำไปย้ำเด้นี่ว่าตัวเลขตัวนี้สิแม่นแล้ว
ว่าเอื้อยผู้ที่ว่า อั่น มานำกันน่ะครับ
ครับ
ผู้นั้นน่ะ กับ อั่น เมียผมนี่เต้นกอดกันม่วนหลาย ได้ลอตเตอรี่ผู้ละ 17ใบว่าซั้น
โอ้แสดงว่า สิได้จัดหนักดีเนาะได้ลอตเตอรี่17ใบ
แม่นครับ
พี่น้องฟังดีๆนะครับเด้อครับอันนี้เป็นแนวทางครับสองสามีภรรยานะครับเนาะที่เพิ่นได้โชคได้หมานกับปู่สองงวดซ้อนงวดนี้เป็นงวดที่3เฮาก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าความฝันและก็โชคที่ปู่ประทานโชคให้สิเป็นงวดที่3ติดต่อกันบ่ครับขอขอบคุณอ้ายกับเสียหลายๆครับครับผมเจกับเสียหลายๆเนาะครับเนาะที่มาให้แนวทางแบ่งปัน
ครับ ครับสวัสดีครับ
FC ให้โชคๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อก็ถือว่าเฮาได้เฮ็ดบุญคือกัน FC ได้โชคได้มานำเฮาเพิ่นก็สิได้ร่วมปัจจัยมาร่วมสร้างร่วมเฮ็ดนำกันถือว่าเฮาได้เฮ็ดบุญคือกันครับขอบคุณหลายๆคร
ครับผม ครับ สวัสดีคัรับ
บ ครับสิไปไสต่อก็
สิไปเบิ่งวัดที่เพิ่น
โอ้วัดสาสนุบลวรารามครับอยู่บ้านเทียมเด้อครับเด้อครับเดินทางมาทางบ้านผือแหละครับผมให้สุขๆมันๆครับไว้น้ำตกปูตาเฮาก็อยู่นั่นได้ไปจักเทื่อไป
สร้างนั่นล่ะครับ แม่นครับ ครับ ไปเทื่อหนึ่งตั้งแต่ อั่น พู้นล่ะครับ ตั้งแต่ถวายผ้าป่าพู้นล่ะครับ
โอ้ครับผมอยากเห็นวิวน้ำตกเฮาก็เสียบปลั๊กไฟเอาอยู่นั่นล่ะครับเสียบเลยน้ำตกสวยงามถ่ายรูปถ่ายหยังได้ขอบคุณหลายๆคร
ครับสวัสดีครับ
บครับผมครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดี FC สายบุญทุกท่านนะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าแอดจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับมื้อนี้ เป็นมื้อวันที่1เนาะครับก็ตามสัญญาครับ FC ก็ทักมาบอกหลายว่าตามความฝันของผู้เพิ่นถวายกองเหย้าให้ปู่ในเด้อว่าซั่นว่าให้ FC แนวซั่นที่ถวายกองเหย้าปู่เนาะครับเนาะครับเพิ่นก็ผู้ภรรยาของเพิ่นครับผู้เกียรติเนาะครับเนาะเพิ่นก็มั่นใจครับว่าตัวเลข ครับยัง ตัวที่ปู่ประทานโชคให้แล้วว่าซั่นว่าครับมั่นใจครับก็คือ70เนาะครับเนาะครับทั้งสามีเพิ่นครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีครับหลังจากมาถวายต้นบักขามแล้วครับกลับคืนเมื่อบ้านครับฝันว่าได้ฟ้อนน้ำกันเบิดคุ้มว่าซั่นว่าที่มาน้ำกันครับฟ้อนกอดกัน ผู้เมียเพิ่นนี่ก็ฟ้อนกอดกับหมู่ที่ถูก200,000งวดที่ผ่านมาครับถูกย้อนงวดนี้ครับได้ฟ้อนย้อน10ลอตเตอรี่17ใบว่าซั่นFC ครับได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆเด้อครับเด้อครับเพิ่นฝันว่าครับได้ฟ้อนเกี่ยวกันเบิดคุ้มว่าซั่นหลังจากที่มาตัวถวายต้นบักขามปู่ตาเฮาแล้วครับผมนี่แหละครับFC ก็ อันนี้เป็นแค่ความฝันครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะที่แอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมครับลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าครับทางด้านนั้นก็เป็นพระมหาเจดีย์นะครับเนาะอย่างสวยงามนะครับเด้อทางสวยกำลังสาบไล่สาบนะครับ รอบๆนะครับกำลังติดไล่ติดหยังครับก็อย่างสวยงามครับด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาครับที่ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะครับความสูงโอ้สยายาสยางงามเนาะครับติดไล่ติดหยังแล้วครับกำลังไล่สาบครับFC ที่รอความฝันของ สร้างเกียรติสร้างไฟครับความฝันก็คือครับผมเพิ่นฝันว่าได้ฟ้อนเกี่ยวกันเบิดคุ้มว่าซั่นว่าดีใจถือที่ได้ฝันย้อนลอตเตอรี่17ใบว่าซั่นว่าเพิ่นว่าได้ฝันย้อนลอตเตอรี่17ใบก็มาตรงกันกับปู่กระซิบแม่ครูมื้อเช้านี่แตงโม แม่ครูไปจุดธูป คารวะแม่ครูบอกว่าคันปู่ครับอยากฟังอยากเบิ่งหมอลำคณะใหญ่ๆมากระซิบบอกลูกบอกหลานว่าซั่นปู่ลี่มากระซิบบอก17นั่นเด้ว่าซั่นว่าFC ก็ไปหยิบไปหาได้ครับเด้อกุญแจเบอร์17สายากุญแจนะครับเนาะเบอร์17ครับก็ไปหยิบไปหาไว้เด้อครับ คันซ่ามันสิพลาดมันสิเบิดก่อนได้ลอตเตอรี่ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ทางช่องแตงโมมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ ครับแตงโมว่ามีหยังเพิ่มเติมเนาะครับเนาะครับมีแต่โบกมือบายๆว่าพอแล้วแม่นแล้วล่ะว่าซั่นว่าเอาก็พิจารณาเอาครับให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับทุกผู้ทุกคนครับมีแต่โศกแต่หมานแต่ดำแต่ด้วยครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับรักษาสุขภาพด้วยครับเด้อเพราะว่าช่วงนี้มันฤดูร้อนครับฤดูร้อนครับอากาศมันเปลี่ยนแปลงดูเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็คือฝนสิตกครับเฮาก็ ครับ รักษาสุขภาพครับผมให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆมื้ออื่นครับมาพ้อกันอีกเทื่อนึงครับสำหรับเลข ความฝันแม่ครูเพิ่นฝันนะว่าเห็นเลข1กับเลข6ว่าซั่นงวดนี้ครับ FC สิเอาอันนี้เป็นแค่ความฝันนะครับเด้อแม่ครูฝันเห็นเลข1กับเลข6ว่าซั่น นี่เป็นแนวทางของแม่ครูครับเป็นแค่ความฝันครับสำหรับปูรี่กระซิบบอกแม่ครูอันนี้เป็นปูรี่นะครับกระซิบบอกแม่ครู17ว่าซั่นว่ามักกะตามคันบ่มักกะผ่านครับทางช่องเป็นแค่แนวทางครับ ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับหรือว่าเบิ่งเป็นการบันเทิงก็ได้นะครับเนาะครับหรือครับเบิ่งเป็นแค่แนวทางครับผมสำหรับตัวเลขที่แม่ครูไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2567ครับก็มี90 70 9แล้วก็17นะครับเนาะแล้วก็06 60แล้วก็1661ครับคัน FC สิไปหยิบไปหากับแม่ครูเฮาครับก็ฟ้าวไปหยิบไปหาได้ครับเด้อสำหรับคลิปนี้ทางช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอ FC สายบุญทุกทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับแอดกิมกราบขอสวัสดีครับ